เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเซตสกิลคอมโบเจาะเกราะนะครับ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่า พี่ครับเล่นคอมโบพลาสมาเจาะ ice wall นะครับโอเคครับ ก็ปืนพลาสมานะครับเป็นปืนที่โคตรโหดโคตรโกงและโคตรฮิตนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นปืนพลาสมาให้ดูกันนะครับคนดู ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นปืนพลาสมากันนะครับผมก็จะพามาดูตัวละครกันนะครับว่าผมใช้เซตสกิลอะไรกันบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับเซตสกิลที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเซตสกิลสายเจาะเกราะระยะไกลนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ เปิดมาที่ตัวแรกเลยนะครับคุณดูจะเป็นตัวของไคลอสนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เจาะเกราะนะครับคุณดูมีไคลอสแล้วก็ต้องมีมาโล่นะครับตัวมาโล่ก็จะเพิ่มความเสียหายตามระยะห่างสูงสุด 25% นะครับแล้วก็ศัตรูที่ถูก mark นะครับจะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้น 5%ด้วยนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของลูน่านะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับคนดูตัวนี้เพิ่มอัตราการยิงนะแบบบอกได้คำเดียวว่ายิงโคตรรัวนะส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นเซตสกิลกดใช้นะครับซึ่งผมจะเอาตัว K ไปนะครับก็ตัว K ก็ฟื้นฟูเปลี่ยนจาก EP นะเปลี่ยนจาก EP เป็น HP ให้กับเรานะครับแล้วก็จะทำให้เซตสกิลไคลอสของเราได้ใช้รัวๆนะครับตัว K นะแล้วมันก็ถึกด้วยนะครับคนดูเอาไปใช้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นเซตสกิลคร่าวๆนะครับ ลองไปใช้กันได้นะครับคนดูสำหรับสายเจาะเกราะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าปืนพลาสมาผมจะโหดขนาดไหนไปกันเลยดีกว่า let's go และตอนนี้ผมอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดดมาที่เขตบิมาวาสกิโดดมาก็ฟาร์มปืนกันเลยนะครับคนดูซึ่งผมโดดมาไม่เจอคนเลยนะก็เป็นเรื่องดีนะได้มาทอมสันมากระบอกหนึ่งแล้วว่ะคนดู เชฟาร์มไปชิวๆนะเฮ้ยเราเจอ scope 4สวยเลย โดดมาก็ของฟูอยู่นะเอ้ยคาเราไม่เล่นนะเฮ้ยเหมือนจะเจอพลาสมานะครับคนดูโหดวงดีจัดเลยได้พลาสมาแล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าว่ะโอเคมันจะอยู่ข้างบนนะแล้วจังหวะนี้เอาจังหวะนี้เองโดดมาอะไรตรงนี้แล้วไอ้หนูมาดิตามสุดนะผมตามสุดนะ ก็มาดิครับเอ้ยอุ้ยโดนข้างบนยิงว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันตัวใหม่เหรอตัวใหม่อะเรียบร้อยดาวไปหนึ่งเฮ้ยน่าจะโดดมาตีหนึ่งนะคนดูตัวนี้ โอเคเหมือนจะผมจะได้ยินเสียงเท้าว่ะ ไหนเพิ่มแล้วจังหวะนี้วิ่งออกมาเรียบร้อยโดนทอมสันผมลูดไปน่าจะดาวไป3ตัวแล้วนะครับโอเคก็ซ้ำเลยนะ
Double kill.
โอ้โหโดดมาได้คิวฟรีเฉยเลยอะครับคนดูเป็นไงโคตรเฟี้ยวก็สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปผมนะคนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ตื่นไปเรียนตอนเช้านะครับ อย่าลืมดูช่องพี่ด้วยนะครับคนดูฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะโอเค มาคือตอนนี้ผมได้เป็น พลาสมาแล้วนะครับคนดูแล้วก็เป็นปืนทอมสันนะซึ่งตอนนี้คือเราต้องการเกาะ3เฮ้ยเกาะ3เรามีแล้วนะต้องการหมวก3นะครับคนดู โอเคเฮ้ยแล้วเหมือนผมได้ยินเสียงเท้าว่ะคนดู แต่จังหวะนี้เหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าอะไรแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับไอ้หนุ่ม ซ้ำเลยนะนี่ไงเจอ skill พลาสมาผมไปนะเป็นไงโคตรโกงนะครับคุณดูปืนพลาสมานะครับรู้สึกว่ามันอันนี้หรือเปล่าอะเรียกว่าไงอะคนดูมัน
Triple kill.
buff มาใหม่ปะให้มันยิงอะไรนะเจาะ ice wall บ้างคนดูเฮ้ยเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะ เฮ้ยจังหวะนี้เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับเจอ ice wall VIP 6ผมไปเป็นไงแต่จังหวะนี้เหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้าผมก็ได้ทำการเปิดไป 2-3 เม็ดเจ็บจัดนะครับคนดู จังหวะนี้เพื่อนเราได้ทำการวิ่งเข้าไปเล่น โอเคแล้วมันจะมีเท้าตรงเบอร์4และจังหวะนี้ยังไงเบอร์3เข้าไปเล่น โอเคโอ้โหแล้วเพื่อนเรา down ว่ะเฮ้ยอยู่นี่เหรออยู่นี่เอาเรียบร้อยวิ่งไปโดนกับดักระเบิดเฉยเลยอ่ะโอ้โห อยู่ๆก็ตายนะ โดนกับดักระเบิดเพื่อนผมไงคนดู โอเคเราซื้อหมวก3เลยนะคนดูโอเคมีหมวก3แล้วก็ต้องมีโทก้อน ซึ่งเราจะไม่เล่นปืนลูกซองนะซึ่งแบบถ้าเล่นเป็นกระสุน SMG late game มันจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับคนดู มาฟาร์มกระสุนลูกซองก่อนนะครับดูกระสุนลูกซองผมดิมีอยู่9เม็ด มาตอนนี้คนก็เหลือ26คนแล้วนะครับคนดูตอนนี้ผมได้มา3 kill นะ คือตอนนี้ของก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะครับรู้สึกว่า map เกาะสวรรค์นะครับจะมีสิ่งประดิษฐ์กันด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเอาดาบราชันกันมานะครับคุณดูซึ่งถ้าเราได้ดาบราชันมามันจะเพิ่มเกราะให้เรา20หน่วยนะครับจะทำให้เราถึกขึ้นนะเป็นไงคือเล่นเซตจอเกราะแต่ถึกอันนี้คือก็งงนะ ดาบราชันช่วยได้นะครับคุณดูสำหรับใครที่ชอบยิงแรงๆอะไรอย่างนี้นะ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมเล่นเซต skill อะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะคนดูแบบเฮ้ยพี่เซต skill นี้มันโกงว่ะพี่เล่นให้หน่อยดิผมอยากเห็นพี่เล่นอ่ะเซตนี้มันโกงเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับแต่ฝีมือผมไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับคนดูโหอดีต rank Grand มาตอนนี้อยู่ rank Bronze เฮ้ยไม่ใช่ละโอเคเดี๋ยวเราจังหวะนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่คาตูลิสดีว่ากันเลยนะครับคุณดูเดี๋ยวเราจะไปเปิดดาบราชันกันนะเฮ้ยผมได้เกาะมา20ได้ไงอ่ะโอ้โหจังหวะนี้ผมได้เกาะมา20เฉยเลยว่ะคุณดูน่าจะเป็นตัวของ ดาบราชันหรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยได้ซองควงว่ะโอเคเลยเดี๋ยวเราจะเล่นซองควงกันนะครับคุณดู มาจังหวะนี้คือผมแบบอยากเจอคนมากเลยอ่ะปืนพัดมากพร้อมบวกนะ คือใครร้อนผมพร้อมทำงานแล้วไง โอเค ของค่อนข้างฟูลแล้วนะครับ พร้อมบวกพร้อมปะทะจังหวะนี้จะเอายังไง เอ้ยมันอัปเดตใหม่แล้วนี่หว่าคนดูนี่ไอสิ่งประดิษฐ์นะโอ้โหเพื่อนมายืนอะไรตรงนี้เนี่ย ยืนทำอะไรตรงนี้เพื่อนออกไปจะมาดูสิ่งประดิษฐ์โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเก็บเหรียญเพิ่มนะผมลืมบอกไปว่าไอตัวสิ่งประดิษฐ์นะครับมันใช้700อุ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะคนดูโดน snipe แน่เลย เฮ้ยกำลังพูดไม่ทันขับคัน ไอสิ่งประดิษฐ์ดาบราชันนะครับคนดูมันปรับจาก400เป็น800แล้วนะครับคนดูและจังหวะนี้ผมขออนุญาต โชว์สเต็ปการยิงหัวนะครับรู้สึกเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะโอเคมันเล่น snipe นะ เอ้ยมาดิมาดิเอ้ยมันรอเล็งหัวเราเลยว่ะคนดูอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเล่น snipe จริงว่ะ ดีนะผมมีเกราะนะคนดูถ้าผมไม่มีเกราะนี่ผมอาจจะหลับได้นะ มาดิ snipe กับพลาสมาใครจะโกงกว่ากันและจังหวะนี้ผมก็ได้ snap ขวามายิงไป 2-3 เม็ดแล้วก็ล่วงไปโอเค โคตรรัวนะครับคนดูยิ่งร้อนนะยิ่งร้อนนะปืนพลาสมายิ่งร้อนยิ่งรัวนะครับคนดูสำหรับใครที่เฮ้ยพี่
Quadra kill.
ผม main ปืนพลาสมาว่ะโอ้โหปืนนี้มันโกงจริงผมก็เล่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะปืนพลาสมา แต่ไม่ค่อยเจอนะเวลาผมอยากจะเล่นไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะคนดูพอผมไม่อยากเล่นเจอจังเลยโอเคแล้วเหมือนจะมีคนเปิดตัวของคลังแสงนะครับตัวคลังแสงข้างบนนะยืนคลังแสงมาและจังหวะนี้เรามาดูดาบราชันกันเลยนะอุ้ยมีดาบราชันมาคนดูโอเคเราก็ซื้อมาเลยนะครับใช้เหรียญไป800นะครับซึ่งเมื่อก่อนมันใช้อยู่เท่าไหร่นะคนดู400ป่ะ น่าจะใช้400แล้วตอนนี้มันปรับมาเป็น800นะครับคนดู มาเดี๋ยวเราไปเอาไอ้ตัวนั้นดีกว่าเหมือนมันอยู่ข้างบนว่ะคนดูแล้วอุ้ยจังหวะนี้โอ้โหใจเย็น เฮ้ยเหมือนมันรอดักผมเลยว่ะคนดูแล้วจังหวะนี้ก็มาดิครับโอ้ยไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะเอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้หนูใจเย็น มันจะมี2ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะข้างหน้าเดี๋ยวเราเล่นมุมก่อนนะครับคุณดูจังหวะนี้ก็เจาะไอ้วอลไปก่อนนะครับดูนะครับคุณดูยิ่งร้อนยิ่งรัวนะ โคตรรัวเลยนะครับคุณดู ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นข้างในกันเลยดีกว่านะเพราะว่าถ้าเราเล่นมุมต่ำเราอาจจะโดน รากหัวได้นะครับคุณดู โอเคเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมกันดีกว่า จังหวะนี้เราต้องตั้งไอวอลไปก่อนนะครับป้องกันการโดนยิงหัวนะ มา จังหวะนี้ snap มา วิ่งมาแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าและจังหวะนี้ก็เอาปืนพลาสมายิงไปแล้วเหมือนจะเจ็บจัดผมก็ได้ทำการปลดสลักระเบิดแล้วก็หย่อนไปตรงกระบาลป้วงเรียบร้อยคนดูหวานเจี๊ยบนะซ้ำเลยโอเค
Dominating.
อุ้ยไอ้นี่มันมีของเยอะว่ะเฮ้ยมันมีกล่องเสริมเกราะโคตรเยอะเลยนะคนดูแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะคนดู จังหวะนี้เจาะไอวอลไปเจาะไอวอลไปโคตรรัวโคตรรัวเฮ้ยมันหนีไปแล้ว ยังไงเทียนไขอุตใบ โอเควิ่งออกถอยก่อนนะครับคนดู รู้สึกว่าน่าจะอยู่บ้านฟาร์มนะคนดูน่าอยู่บ้านฟาร์มนะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนผมจะโดนเปิด มันมีตัวอยู่ในนั้นน่ะไม่รู้ว่ากี่ตัวนะคนดู เฮ้ยมันจะมีคนเปิดกันอยู่ข้างล่างไอตัวนั้นน่ะตัวเดียวเลย เดี๋ยวเรารอดักอยู่ข้างบนนะคือตอนนี้คือวงมันก็บีบไปข้างหน้าแล้วนะครับคนดู เอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้คือเจ็บจัดนะครับคนดูเกือบหลับเมื่อกี้เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ ผมไม่มีใครร้อนเฉยๆหรอกถ้าผมมีใครร้อนอาจจะล่วงไปแล้วนะเมื่อกี้ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเราเบอร์สี่บอกว่าพี่เดี๋ยวผมลุยเองไป ตอนนี้คนก็เหลือ22คนแล้วนะครับผมก็ได้มา5 kill นะ ตอนนี้เราก็ตามไล่บี้ตัวนั้นก่อนนะครับคนดูตอนนี้มีเกาะ3มีเกาะ3แล้วก็หมวก3มานะครับเราเจอเห็ดเราก็กินไปนะครับเพื่อเพิ่มการใช้ไคลอสนะครับ ไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าวงกันเลยดีกว่านะครับปล่อยให้เขาเล่นกันนะเพื่อเราไหวอยู่แล้วล่ะเพื่อเรามาสเต็ปตึงไง โอเค เมืองนี้เราก็ต้องดูดีๆนะครับแบบว่าเอ้ยแม่งมีคนบางทีมันมีคนวิ่งมาข้างหลังนะแต่มันก็ยิงผมตุยเลยนะครับคนดูก็ต้องแบบมองดีๆนะครับการลงแรงนะครับมันก็ต้องแบบเอ้ยสเต็ปมันก็ต้องดีหน่อยนะ แบบเอ้ยมุมมองซ้ายมองขวาไอ้วอลไวอะไรอย่างนี้นะสเต็ป werewolf อะไรนะครับคุณดูมา โอเคแล้วก็ซื้อตัวของนี่ดีกว่านะก็เอ้ยยาใหญ่แล้วก็ที่ซูสีฟ้านะแล้วก็กล่องเสริมเกราะนะครับ ตอนนี้ผมมีที่ซูกี่อันแล้ววะคุณดู มีหลายอันแล้วล่ะคือเวลาเอาเข้าไฟแล้วก็จะได้ใช้รัวๆนะ โอเคเดี๋ยวเราวิ่งเข้าวงกันเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าคนไปไหนหมดนะคือไม่เจอคนเลยนะคนดู เดี๋ยวเราจะวิ่งลงข้างล่างนะเผื่อจะมีคนวิ่งลงจากเขาเราจะได้ดักยิงแบบ easy easy มาเดี๋ยวใจเย็นนะแล้วก็ต้องวิ่งดีๆด้วยนะครับเผื่อบางทีจะมีคนดักยิงเรานะ มาคือตอนนี้คือแบบวิ่งโคตรไวเลยนะครับมาดูแถมเกาะผมโคตรเยอะเกาะมี40แถมวิ่งไวอีกเพราะได้ skill จากดาบราชันมานะครับคนดู ไม่รู้ว่ามันจะเอาออกไปตอนไหนนะไม่รู้ว่าจะเอาออกไปพร้อมไอ้ map อะไรนะคนดู map ทานตะวันไม่ใช่วะ map อะไรนะหาดตะวันป่ะน่าจะหาดตะวันอะ map ที่มันแบบสวยๆหน่อยอะ มา ไม่เจอคนเลยอะเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นกันเลยดีกว่านะคนดู สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับและเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูและจังหวะนี้จะทำยังไงเพื่อนผมก็ได้ทำการวิ่งเข้าไปชาร์จนะครับตัวของเบอร์4โอ้โหแล้วดาวไปโอเค เดี๋ยวเราหามุมเล่นก่อนนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคเฮ้ยอุ้ยเกือบหลับใครลอสคนดู โอ้ยโดนไคลอสเกาะเกือบพังนะถ้าเมื่อกี้ผมไม่มีเกาะนี่คืออาจจะหลับได้เลยนะครับคนดู เฮ้ยทำไมคนไทยชอบเล่นไคลอสและจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการเปิดไปไม่เข้าเลย มาดิ ทำไมคนไทยชอบเล่นไคลอสคอมเมนต์กันบอกกันด้วยนะครับคนดูทำไมคนไทยชอบเล่นไคลอส มา จังหวะนี้เหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยแล้วเองมาทำอะไรตรงนี้เองมาทำอะไรตรงนี้จังหวะนี้โอ้โหเฮ้ยเพื่อนโอ้เพื่อนล้านะคนดู ยิงเกือบหลับเพื่อนบอกขอเม็ดเดียวโอเคไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เราได้คิวมาเยอะแล้วนะได้มา5คิวผมจะเป็นตัวแบกของเกมนี้นะครับ ใครคิดว่าผมได้ที่1คอมเมนต์ก็บอกได้นะคนดูเกมนี้ผมได้กี่คิวทายมานะ ไปเดี๋ยวเราวิ่งก็วงกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวของพีคก่อนนะว่าจะมีคนหรือเปล่านะเพราะว่าแบบบางทีคนมันเยอะแล้วมันก็วิ่งออกมานะเราก็ได้ทำการยิงหลอยเข้าไป โอเค น่าจะไม่มีว่ะคนดู ไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยนะคนดู คนก็เหลือ11คนแล้วนะครับตอนนี้คือวงบีบจัดเลยนะคนดู วงก็เกือบสุดท้ายแล้วล่ะ เฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้า อ้าวไม่ใช่ย่านี่เอง โอเค เฮ้ยมีคนว่ะเพื่อน mark ว่ะเพื่อน mark ว่ะโอเคแล้วมันจะมีคนอยู่ข้างหน้าครับจังหวะนี้พัดมาผมพัดมาผมเจาะไอ้วอลยับอะผมไม่สนอะ ยิ่งร้อนยิ่งรัวยิ่งร้อนยิ่งรัวยิ่งร้อนยิ่งรัวแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับซ้ำเลย เฮ้ยกูดาวแป๊บนึงกูดาวแป๊บนึงเอ้ยใจเย็นใจเย็น
Unstoppable!
น่าจะตี้หนึ่งนะครับคุณดูตี้หนึ่งโอเคคือเราอยู่มุมสูงนะเราได้เปรียบ แต่เวลาเขายึดวงเนี่ยดิเราจะเข้าวงยังไงผมไม่ได้ทำการวิ่งดันเข้าไปเลยนะครับตอนนี้คือแบบพร้อมปะทะ มาดิเฮ้ยมันจะมีคนโดดมาใหม่วะ มีคนโดดมาเมื่อกี้คนดูนั่นไงข้างหน้ามีคนโดดมาใหม่แล้วจังหวะนี้ก็ดาวไปหนึ่งเฮ้ยตัวเดิมไม่ใช่ใช่ปะวะเฮ้ยตัวเดิมปะวะคนดูเฮ้ยเหมือนเพื่อนมันจะชุบจังหวะนี้พลาสมาผมพลาสมาผมเมื่อกูดาวว่ะ โอเคดีนะมากูดาวไว้นะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคนดูเมื่อก่อนนี่คือแบบ โคตรนานและจังหวะนี้ผมก็ได้วิ่งอ้อมหลังไปแล้วเหมือนจะมีคนชุบกัน ผมได้ทำการเปิดหัวดาวไปหนึ่งโอเคเฮ้ยมันมีสองตัว มีสองตัวเหรอมีสองตัวเหรอแป๊บแป๊บเอาระเบิดไปกินไอ้น้องพันยาสวนเลยพันยาสวนเลยและจังหวะนี้ก็เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอเคดาวไปอีกหนึ่ง
Rampage!
แล้วเหมือนข้างหน้าจะมีศัตรูจังหวะนี้มีคนว่ะคนดูจังหวะนี้มาดิมาดิโอ้ยมันเจ็บจัดมันเจ็บจัด
Killing spree!
เฮ้ยเพื่อนมีคนเข้าหลัง เฮ้ยมีคนเข้าหลังไอ้นี่เหรอมาดิ กล้ามาดิครับเจอซองโคมออกไปเฮ้ยตัวเดิมอีตัวนี้ที่ผมยิงนี่ว่าคุณดู
Wipeout.
มาจังหวะนี้ 2-2 แล้วนะครับจะได้ที่1หรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้และจังหวะนี้ผมได้ทำการซิกแซกแล้วเหมือนจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับซึ่งมาเล่นน่าจะเล่นไคลอสนะโคตรแรงโอ้โหแล้วเพื่อนเราดาวว่ะคนดู SVD นะเฮ้ยมาเล่นปืน SVD ด้วยว่ะปืนมันค่อนข้างจะแรงนะคนดู คือตอนนี้วงเป็นใจนะวงบีบมาทางผมนะเขาน่าจะต้องลง และลงมาแบบนี้ลงมาแบบนี้ฮะหวานเจี๊ยบดิครับหวานเจี๊ยบดิหวานเจี๊ยบหวาน หวานเจี๊ยบดิเอ้ยตัวข้อมือดีเอ้ยมันชื่อมันคุ้นๆว่ะ
Killing spree!
ไอ้เคมือดีนี่แหละไอ้ตัวสไนปะวะ ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับมา10 คิวแล้วนะครับคนดูตัวสุดท้ายตามล่าด่วนๆกดที่ซูดไปรัวๆเลยนะครับทำให้เราได้ buff วิ่งไวนะคนดูแล้วก็ถึกขึ้นนิดหน่อยและจังหวะนี้เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าว่ะคนดูไอ้ตัวนั้นตัวสุดท้ายแล้วนะครับคนดู มาดิ มาดิครับมาดิครับทุกคนมาดิครับทุกคน และจังหวะนี้ผมได้ทำการวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วออกมาแบบนี้ก็โดนหัวไป1เมตรโดนเต็มกระบาลเอาระเบิดละลายไอ้วอลมาไปผมได้ทำการวิ่งจูเข้ามาอัดลูกซองไป2เม็ดก็เรียบร้อยที่1นะเป็นไง ก็เซตนี้โคตรโกงนะครับคุณดูเอาไปเล่นกับปืนพลาสมาบอกได้คำเดียวว่าโคตรรัวนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ